โอเคครับผม สวัสดียามเย็นๆ ครับผม ยามเย็นๆ นี้พบกับช่องทวีลาภ THO อีกเช่นเคยครับผม หลังจากฝนตกไปเมื่อกี้นะครับ ตอนประมาณบ่าย 2 โมงเกือบบ่าย 3 โมงนะครับผม ก็ตกเกือบๆ ถึง 4 โมงเย็นนะฮะ ดูน้ำขังเลย โอ้โห น้ำขังเลยในสวนกล้วย โอ้โห อย่างนี้แย่เลยครับนี่ ต้นในนี้ผม ต้นเงาะโรงเรียนนะฮะ จะต้องทำใหม่แล้วแหละ ต้องคูนดินขึ้นให้เขาเยอะๆ สักหน่อย ไม่ได้ฮะ เพราะว่าเงาะโรงเรียนไม่ชอบน้ำขัง ฝนตกมานี่น้ำขังแล้วแย่เลย กล้วยด้วยฮะ กล้วยก็ไม่ชอบน้ำขัง แต่ว่าผมคูนดินขึ้นเยอะมันก็เลยไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าว่าต้นเงาะโรงเรียนนี่ โอ้โห ระบบจมน้ำเลยนี่ฮะ เซ็งเลยวันนี้ เข้ามาเดินดูสวนหลังจากฝนตกครับ ฝนตกยามบ่ายๆ เมื่อวานก็มาตัดแต่งใบกล้วยไป กะว่าบ่ายๆ ว่าจะมาตัดหญ้าซะหน่อย ไปมาฝนตกก็เลยไม่ได้ตัดซะวันนี้ครับ ก็อยู่ประมาณเนี้ย หญ้าก็ยังรกอยู่เหมือนเดิมวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแต่เช้าเลยครับ พรุ่งนี้ว่าจะมาแต่เช้าเลย สักประมาณ 8 โมงเช้า 8 โมงหรือ 9 โมงเช้านี่จัดการเลย เครื่องสตาร์ทเลยฮะ เครื่องเดินเลย โอเคครับ มาเดินดูสวนด้วยกันหลังวันฝนตกครับ บรรยากาศดีๆ ยามเย็นครับผม เย็นนี้ก็ยังอยู่ที่สวนอยู่ฮะ ยังอยู่ที่สวนนะฮะ ไก่ก็เยอะเหลือเกินครับ ต้นพวกลูกอะไร แตงไทยคงจะไม่ได้กินแล้วนะครับ เพราะไก่จิกหมดเลย ไม่ทันจะได้กินก็จิกซะแล้ว ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็มาเดินดูที่สวน น้ำขังนี่จังเลยฮะ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง แต่ฝนเพิ่งหยุดไปฮะ แต่ดูก่อนว่าขัง โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย ตัวแมลง ต้องดูว่า อันนี้น่าจะไม่เท่าไหร่ แต่เมื่อกี้นี่ ต้นเมื่อกี้นี่ โอ้โห เยอะเลย โอเคครับ เดินดูสวนไปด้วยกัน ตอนนี้ผมก็มาเดินอยู่หลังสวนนะ อยู่ท้ายสวน บริเวณพื้นที่ที่ผมลงกล้วยใหม่ นี่ก็แตกยอดแล้ว แตกใบขึ้นแล้วนี่ กล้วยหลังสวนนะฮะ ก็จะมีพวกกล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ กล้วยหอมเขียว ก็เหลือไว้สักนิดหน่อยฮะ เอาไว้ลงพวกกล้วยหอมทอง เหลือไว้ประมาณสัก ดูท่าน่าจะประมาณสักปลูกได้ประมาณสักหกต้นนะครับ ในสวนเรา ตอนนี้ก็อยู่ที่สวน หญ้าก็เยอะฮะ เดี๋ยวไล่ๆ ตัดไปฮะ นี่ก็น้ำขัง ไอ้ฝนเพิ่งตกไปฮะ ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่ง ผมว่าผมระบายน้ำออกดีกว่าต้นนี้ ระบายยังไงเอ่ย นี่ฮะ เหยียบเลย เหยียบรีด รีดให้น้ำออก รีดให้น้ำออกนี่ ก็จะประมาณนี้ ต้องระบายน้ำออกกัน ไม่งั้นก็เดี๋ยวจะตายซะเปล่าๆ น้ำขังเยอะเลย นี่ ก็ออกแล้ว แต่ไม่รู้จะออกหมดป่ะ แต่ก็ดีกว่าให้มันขังอะ แต่ขังอะเขาไม่ชอบน้ำมากฮะ เดี๋ยวมันจะตายซะฮะ ต้นเงาะโรงเรียนผม สองสามต้นก็น้ำเยอะเลย โอเค ส่วนกล้วยนี่ก็ประมาณหนึ่ง กล้วยดูโซนกลางนี่ โอ้โห ดูแฉะเลยฮะ นู่น ท่วมเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกทีหนึ่ง ถ้ายังแฉะๆ ก็ต้องจัดการเอาน้ำออกนะฮะ ไม่งั้นก็จะตายซะนะครับผม ส่วนต้นพวกแตงไทยผมปลูกหลังท้ายสวนนี่ไม่ค่อยงามครับ ดินไม่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ค่อยงามเลย หรือว่าไม่ค่อยโดนปุ๋ย เพราะโซนข้างหลังผมไม่ได้ใส่ปุ๋ย แทบไม่ได้เดินมาเลย นานๆจะเดินมาทีนะครับ เดินดูบ่อน้ำนี่ฮะ น้ำขึ้นเต็มเลย ขึ้นเรื่อยๆฮะ น้ำช่วงนี้ ไม่รู้จะเต็มบ่อหรือเปล่า น้ำในสวน ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกกล้วยหอมเขียว แล้วก็หอมทอง แล้วก็กล้วยไข่ ส่วนโซนนี้ฮะ เดี๋ยวเหลือประมาณที่ว่างอีกประมาณปลูกได้สักประมาณหกต้น น่าจะอยู่ที่ 6 เมตร 6 เมตรหรือ 7-8 เมตร จากต้นกล้วยไข่ต้นนี้นะครับผม จนถึงต้นนู้น ต้นที่ใหญ่ๆ กว่าเขาฮะ ที่ผมขุดมาปลูก ก็น่าจะได้อีกสักประมาณหกต้นนะครับ น่าจะเป็นกล้วย เก็บไว้พื้นที่ตรงนี้ให้กล้วยหอมทองนะครับ เอาซะตรงนี้ ส่วนโซนนี้ก็เป็นกล้วยหอมเขียวก็ยังสดชื่นอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ลูกก็ยังสวย เริ่มสวยแล้ว เดี๋ยวลูกตึงๆมาแล้วก็แจ่ม นี่ผมก็ตัดทิ้งเลยครับ พวกต้นลูกเขา เหลือไว้สักต้นหนึ่งนะฮะ เหลือไว้ต้นหนึ่ง นอกนั้นเดี๋ยวสักพักหนึ่ง ถ้าลูกเริ่มแก่ก็ต้อง พวกนี้ก็ต้องขุดขยายเลยนะครับ เหลือไว้สักประมาณต้นหรือสองต้น ในสวนนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวไปดูต้นกล้วยหอมเขียวสิ อีกต้นที่ผมตัดไปเมื่อวันก่อน เมื่อวาน ดูนี่ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า น้ำนองเลย น้ำเต็มเลย เขาไม่ชอบน้ำขังครับพวกกล้วย เฮ้ย จะจัดการยังไงกับน้ำดี แต่ฝนช่วงนี้ก็ตกดีฮะ ตกบ่อย ตกดีตกบ่อย ต้นนี้ก็ต้นหนึ่ง แต่เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้ฮะ ต้นนี้ก็ต้นหนึ่ง น้ำขัง รีดน้ำซะหน่อย รีดน้ำซะหน่อย นี่ ก็ระบายน้ำออกจากหลุมเขาฮะ ไม่งั้นจะเรียบร้อยซะ ส่วนพวกลิ้นจงลิ้นจี่น้ำไม่ขัง ไม่งั้นเดี๋ยวผมก็จะขุดดินใส่ ขุดดินถมอีกให้มันสูงๆหน่อยนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเรียบร้อยซะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้มาเช้าๆพรุ่งนี้ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ต้นอะไรนะ ลิ้นจี่ นพ.1มีอยู่ 4 ต้นในสวน นอกนั้นก็จะเป็นจักรพรรดิ 2 ต้น แล้วก็ต้นไร้เมล็ดอีก 1 ต้น ลิ้นจี่ หอมทองอีก 1 ต้นของผม 3 ต้นในสวน ยังโอเคนะครับ ส่วนต้นโน้นต้นแม่ที่เอามานั่น เดี๋ยวรอให้เขา ต้นนี้ก็โอเคแล้วนี่ ปลูกไว้คู่สระ เดี๋ยวก็ได้เวลาใส่ปุ๋ยแล้ว ปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยยูเรียผสมสูตร 15-15 ใส่ไปฮะ ใส่ต้นกล้วยที่กำลังขึ้นใหม่ ที่นำมาปลูกใหม่นะครับ ในสวน ส่วนนี้ก็จะ ผมว่านี่ก็เดี๋ยวสักพักก็คงจะต้องออกปลีเนี่ย ผมว่าผมดูจากใบแล้ว ใบข้างบนเริ่มสั้นแล้ว เดี๋ยวใบต่อไปน่าจะออกปลี ใบข้างบนเริ่มสั้นแล้ว ต้นหอมเขียว น่าจะใบต่อไปหรือใบถัดไป น่าจะออกปลีแล้วแหละ ต้นนี้ ก็จะเป็นเครือที่ 2 ของสวนนะครับ ของต้นอะไรนะ ต้นหอมเขียว กล้วยหอมเขียว ดินก็ยุบเลยนะฮะ ส่วนพวกต้น <coughs> มะระขี้นกผมก็เริ่มเลื่อยแล้ว เดี๋ยวก็จะมาใส่ปุ๋ยอีกฮะ เดี๋ยวให้เขาโตกว่านี้กัน เดี๋ยวใส่พวกปุ๋ยคอก หรือขี้งงขี้วัวไปซะหน่อยนะฮะ ก็น่าจะโอเค ในสวนหลายต้นอยู่ฮะ เดี๋ยวก็ทำค้างให้เขานะฮะ นี่อีกต้นหนึ่ง นะครับผม แตงไทยก็เยอะนะนี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นกล้วยไข่ กล้วยไข่จะเยอะหน่อยครับ เพราะกล้วยไข่ออกหน่อเยอะ ผมก็เลยขุดมาปลูกในสวนเยอะ รวมถึงกล้วยหอมเขียวก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนแตงไทยก็เลื้อยเต็มสวนเลย ถ้าไก่ไม่จิกก็จะได้เก็บผลผลิตเนี่ย ได้เก็บลูกไปขายไปกิน ช่วงนี้ยังไม่ได้ชิมแตงไทยในสวนสักลูกเลยผม ชิมแต่ลูกอ่อนๆ แต่ถ้าลูกแก่ๆไม่ได้ชิมละ ไก่จิกหมด ส่วนนี้ก็จะเป็นเริ่มโตขึ้นทุกวันนะครับ นู่นกระเจี๊ยบ เริ่มโตขึ้นทุกวัน นี่ก็อีกสองต้น เริ่มโตขึ้นทุกวันเหมือนกันนะฮะ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง เริ่มโตขึ้นทุกวันนะ พวกกระเจี๊ยบ หญ้าไอ้ตัวเนี้ย ขึ้นเยอะในสวนนะ โอ้ย ดึงก่อน โอ้โห โอ้โห นั่น รากลึก รากลึก ในสวน ตอนนี้ก็ยังอยู่ในสวนอยู่ครับ ในสวน เดี๋ยวสักพักก็คงต้องกลับบ้านแหละ เดี๋ยวสักพักคงกลับบ้าน เพราะว่ามาเดินดูสวนเฉยๆ วันนี้ไม่ได้ทำอะไร ตอนแรกกะว่าจะมาเข้าช่วงบ่ายๆ ก็คือมาพวกตัดยงตัดหญ้าด้านบน แล้วก็ขยับลงมาด้านล่าง แต่ทีนี้ฝนตก ตกก็เลย ถ้าผมเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดกัน มันต้องเสียเวลาอีกครับ เสียเวลา คือมันตัดได้แป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็มืดแล้ว ก็เลยไม่เอามา ก็เลยเอาพรุ่งนี้แต่เช้าเลยดีกว่า เปลี่ยนใหม่ ส่วนฝรั่งก็ บางลูกก็เริ่มจะห่อได้แล้วนะนี่ อย่างเช่นลูกเนี้ย ลูกนี้น่าจะห่อได้แล้วนะครับ แต่ก็รอไปฮะ เก็บซะหน่อย <coughs> ฝรั่งก็อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวกลับมาห่ออีก ผมว่านี่น่าจะเป็นเชื้อรานะ เนี่ยฮะ ก้านเขียวแดงๆเนี่ย เชื้อรา ไม่ค่อยได้พ่นยา เพราะในสวนปลอดสารเคมีครับ ฝรั่งเรา ก้านจะแดงทั้งนั้นเลย ก้านไม่เขียวเลย โดนเชื้อรา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูผลผลิตปีนี้ก่อนนะ เดี๋ยวดูผลผลิตชุดนี้ก่อน ไม่ใช่ปีนี้ ชุดนี้ก่อน ถ้าไม่ดีก็ต้องเอาตัวช่วยแล้ว ไม่งั้นไม่ไหว ห่อไปเสียถุงห่อเปล่าๆ ดูก่อนว่าลูกเขาจะใหญ่ประมาณไหน นี่ก็ลูกยังเล็กเลย นี่ก็เหมือนกัน ดูไปเรื่อยๆครับ อีกประมาณสักเดือน 2 เดือน 2 เดือนกว่าๆก็น่าจะเก็บผลผลิตพวกฝรั่งนะครับ แล้วก็ห่อไปเรื่อยๆนะครับ พอได้เก็บขายบ้างนะครับ แต่ไม่รู้จะได้เท่าไหร่ ส่วนข้าวโพดก็แม่เขาเริ่มเก็บแล้วครับ เริ่มเก็บขายแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับ ตอนนี้แม่ก็เริ่มตัดแต่งกิ่งแล้ว ตัดแต่งกิ่งพุทราแล้วฮะ แล้วแกก็มาทำค้างแล้ว นี่ แกเริ่มทำค้างแล้วฮะ นะฮะ นี่ ค้างต้นพุทราสามรสของแก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะมาช่วยแก พรุ่งนี้ก็น่าจะมาช่วยแก วันนี้พักผ่อนสักหน่อยก็เลยกะว่าจะเข้าช่วงบ่าย พอดีฝนตกก็เลยไม่ได้นี่เลย โอ้ ฝรั่งลูกนี้ได้แล้วนะนี่ ฝรั่งลูกนี้ได้แล้วนะนี่ เดี๋ยวรออีกสักหน่อย อีกวันสองวัน เดี๋ยวค่อยห่อ หลายลูกอยู่พอสมควร ลูกนี้อีกลูกหนึ่ง ลูกนี้อีกลูกหนึ่ง ได้แล้ว <coughs> แต่ลูกนี้เหมือนมีตำหนิไงไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีตำหนิป่ะ ถ้ามีตำหนิก็ไม่เอา ลูกนี้ เนี่ยฮะ <coughs> โอ้โห เป็นแถวงามดีจังเลย อันนี้ถั่วลิสง แล้วก็แตงไทย เป็นแถวฮะ อยู่ใกล้กัน ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สวน พวกต้นกงต้นกล้วยผมตัดแล้วผมก็โยนลงไปในสระเลยครับ ให้ปลากินเลย ไม่รู้ปลาเขาจะกินหรือเปล่า มีทั้งกล้วยหอมน้ำว้า กล้วยหอมเขียว แล้วก็กล้วยไข่ ก็โยนลงไป ให้ปลาจัดการ แต่ไม่รู้ปลาจะกินหรือเปล่า โอ้ย อยากตัดหญ้าจังเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้ต้องมาเลย มาแล้วก็จัดการเขาซะเลย พวกหญ้านี่ จัดการให้เรียบร้อย ดีนะเราจัดการแค่บริเวณโคนต้นนะ อย่างเช่นโคนต้นฝรั่ง โคนต้นพุทราเนี่ย เราก็จัดการใส่ปุ๋ย แล้วก็ <coughs> ใส่ปุ๋ยแล้วก็ดายหญ้าออก มันก็เลยไม่ค่อยรกเท่าไหร่ ก็จะรกแค่บริเวณข้างๆ นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็อยู่ที่สวนแล้วก็จะกลับบ้านครับ มาเดินดูสวนสักหน่อย หลังฝนตกไปประมาณสักเกือบๆ ชั่วโมงได้นะครับ วันนี้หญ้าก็รก ต้นสงต้นสักก็งามครับ ได้ฝน ต้นพุทราก็กำลังยืดเลย โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ก็คือแต่งตัวเพื่อจะมาตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วล่ะครับ แต่ทีนี้ฝนตกก็เลยไม่ได้ตัดนะฮะ ฝนตกก็เลยไม่ได้ตัด ก็เลยกะว่าพรุ่งนี้ก็มาแต่เช้า ส่วนต้น พรุ่งนี้ก็น่าจะตัดหญ้าด้านบนนะครับ ไก่ก็มาจิกจิกดีจังเลย แตงทงแตงไทยแทบไม่ได้กินแหละ ไก่เล่นหมดเลย แม่ก็เก็บไว้ด้วยลูกหนึ่ง ลูกหนึ่ง เดี๋ยว เนี่ยแตงไทยในสวน เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะผ่ากินสักหน่อย เอาไว้นี่แหละ ถ้าไม่หายนะ ถ้าไม่หายก็เอาไว้นี่ ส่วนข้าวโพดแม่ก็ตัดไปเป็นบางต้นแล้วครับ ส่วนยอดฟักทองแกก็ตัดแล้ว โอเคครับ วันนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่องทวีลาภ THO ด้วยครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม เกษตรทำซะนะครับผม สนุกนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ